ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ในวันนี้เราจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่กัน มาดูกันดีกว่าครับผมว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยความสามารถของมันเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยจะดีมากแค่ไหน สำหรับวิธีการได้รับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมเราสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าสัตว์เลี้ยง ราคาในตอนนี้ผมก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อยยี่สิบ คูปองสำหรับคนที่มีมงกุฎสุพรีมคาว แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อด้วยจำนวนของเพชรครับผมก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบ เพชร ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีคูปองนะ Gold Horn สำหรับความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมก็จะมี skill ติดตัวอยู่ทั้งหมด สาม skill ด้วยกัน เท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถเพิ่มเลเวลสูงสุดของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยได้ทั้งหมด สามสิบ เลเวล สำหรับร่างวิวัฒนาการผมตอนที่เลเวล ศูนย์ ถึงเลเวล สิบ เนี่ยก็จะเป็นร่าง standard พื้นฐาน แต่พอเราเนี่ย level up ขึ้น สิบ เมื่อไหร่ผมเราสามารถที่จะวิวัฒนาการได้เข้าสู่ร่างที่สอง และเมื่อร่างที่สองของผมเก็บเลเวลจนกระทั่งถึงเลเวล ยี่สิบ ก็สามารถที่จะวิวัฒนาการได้เข้าสู่ร่างที่สาม มาดูกันที่ skill สัตว์เลี้ยงดีกว่าครับผม skill แรก สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น boost ติดที่ตัวรถ และก็เพิ่มความเร็วให้กับรถเนี่ยอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น basic พื้นฐานของตัวรถอยู่แล้วผม เพราะว่าสัตว์เลี้ยงทั่วไปเนี่ยขั้นพื้นฐานเนี่ยมันก็เพิ่มที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าตั้งต้นนะ ยกเว้น นอกจากสัตว์เลี้ยงครับผมที่ทำการเปิดจากสุ่มกาชาเนี่ยหรือว่าสุ่มไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะด้อยกว่าเล็กน้อย skill ที่สอง เมื่อตัวเองหรือเพื่อนในทีมมีการใช้หมึกดำจะมีโอกาสสูงสุด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มความเร็วสูงสุดบวก สอง กิโลเมตรภายใน สี่ วินาที ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีค่าความผูกพันผมเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Silver Horn ใช่ไหม จะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มความ limit สูงสุดจาก สี่สิบสอง กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้อัตราการติดของ skill นี้เนี่ยก็คือ สอง ครั้งเนี่ยน่าจะติดอย่างน้อยๆ หนึ่งครั้งแน่นอนผม ในเรื่องของการใช้งานแล้วในโหมดของทีม item ที่เราไม่สามารถ drift เก็บเกรดเกิด Turbo อะไรพวกนี้ได้เนี่ยการที่เราเนี่ยสามารถเพิ่มความเร็วของตัวรถได้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งคู่แข่งตามทันได้ง่ายขึ้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดูดีมากสำหรับการใช้งานในโหมดทีม item สำหรับรูปแบบของการทำงานของไอเทมครับผมเพียงแค่มีไอเทมปลาหมึกเรากดใช้งานก็ได้หรือว่าเพื่อนกดใช้งานก็ได้เนี่ย skill การเพิ่มความเร็วเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาทันทีเลยครับผมเป็นการเด้งที่เร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเหมือนกัน skill ที่สามเมื่อแซงหรือว่าถูกแซงเนี่ยจะมีโอกาสสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม End Tank อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่ วินาที หากออกสตาร์ทผมจะติด cooldown เนี่ย สาม วินาที ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยถึงแม้ว่าตอนสตาร์ทเราเนี่ยอาจจะยังไม่ใช้งานไม่ได้ใช่ไหมแต่พอวิ่งไปสักพักนึงเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีการแซงกันบ้างผมเพราะฉะนั้นเนี่ย skill นี้เนี่ยได้ใช้งานแน่นอน จากมุมมองส่วนตัวของผมสำหรับ skill นี้ในการเพิ่ม End Tank เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มนะเหมือนกับตัวหมาป่าเลยผมก็คือค่อยๆดึดแต่ว่าสี่วินาทีเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ยังมองว่ามันค่อนข้างเพิ่มเยอะแล้วก็เพิ่มเร็วมากจากการที่ผมได้ลองมานั่นเองนะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยอัตราการติดค่อนข้างติดบ่อยจากที่ผมลองสังเกตมาก็เดี๋ยวไปดู gameplay การทดสอบ skill กันดีกว่านะ ในการทดสอบ skill ผมมาดูที่ความสามารถของ skill กันก่อนผมโดยเงื่อนไขในการติด skill เนี่ยมีก็คือเราเนี่ยจำเป็นจะต้องวิ่งแซงคนอื่นหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนอื่นเนี่ยวิ่งแซงเราผม skill ถึงจะสามารถทำงานได้ เมื่อ skill ทำงานหรือว่าเราแซงเนี่ยอัตราการติดเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะใช้เวลาสี่วินาทีผมในการเร่งเกจ Turbo ขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผม ถ้าเกิดว่ามีคนแซงมาเยอะๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดของตัว skill เนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้งานได้ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันทดสอบว่าในกรณีที่เราเนี่ยวิ่งแซงออกประมาณสักสิบรอบเนี่ยอัตราการติดเนี่ยจะติดทั้งหมดกี่ครั้งกันนะ มามาดูกันนะของรอบที่หนึ่งอ่ะรอบที่หนึ่งแซงไปไม่ติดอ่ะถอยกันมาสองอ่ะติดแล้วครับผมสองรอบ รอบที่สาม ติดแล้วอ่ะถอยก็มาอีกรอบที่สี่ยังไม่ติดอ่ะรอบที่ห้าไม่ติด อ่ะรอบที่หก ยังไม่ติดอ่ะรอบที่เจ็ด ติดไม่ติดอ่ะแปด แปดติดครับผม อ่ะรอบที่เก้า เก้าก็ติดอ่ะแล้วก็รอบที่สิบครับผม อ่ะไม่ติดครับผม สังเกตได้ว่าในการวิ่งสิบรอบเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติด skill เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งครับผมอันนี้เนี่ยคือในกรณีที่วิ่งคนเดียวนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแข่งขันกันเยอะๆเนี่ยมันจะต้องมีคนอื่นเนี่ยวิ่งแซงวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่สังเกตได้ว่าในการติด สามสี่ รอบอันนี้เนี่ยเกจ Turbo ผมเนี่ยก็ขึ้นมาอันสองอันเลยนะก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ดีมากเลยนะ และเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นผมเราก็จะมาดูการใช้งานในแต่ละโหมดดีกว่าผมว่าความสามารถของ skill เนี่ยมันจะโดดเด่นและก็มีประสิทธิภาพมากแค่ไหนกันนะ ในการใช้งานของโหมดทีมไอเทมครับผมเงื่อนไขในการได้รับไอเทมปลาหมึกเนี่ยก็คือเราเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ในตำแหน่งแนวหลังเลยผมก็คืออยู่ในตำแหน่งสักสาม สี่ ห้า หกขึ้นไปผมที่อยู่แนวหลังๆเลยนะมันถึงจะมีโอกาสในการ drop ตัวปลาหมึกให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ พอเราใช้งานปุ๊บเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดถือว่าสูงในระดับหนึ่งครับผม แต่ถ้าว่ามีข้อดีก็มีข้อเสียผม เปอร์เซ็นต์การติดสูงขนาดนี้เพิ่มความเร็วบวกสองกิโลเมตรดีจริงไหมอ่ะดีจริงจากการใช้งานมาเวลากดปุ๊บ skill ปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างเห็นความต่างเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะถ้าเกิดว่าเราเจอด่านที่ไม่มีคนยิง missile อะไรใส่กันเลยหรือว่าไม่ค่อยมี item หยุดต่างๆนะ แต่มันก็มีข้อเสียหลักเหมือนกัน คือบางกรณีครับผมที่ทีมของเราเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆหรือว่าทั้งทีมเนี่ยวิ่งติดอันดับหนึ่ง สอง สามกันหมดเลยเนี่ยมันจะทำให้การใช้งานเนี่ยหรือว่าการ drop ของตัว item ปลาหมึกเนี่ยมันแทบจะไม่มีโอกาสในการ drop เลย เพราะฉะนั้นบางครั้งในบางสนามถ้าเกิดว่าเราอยู่อันดับต้นจนเกินไป หรือว่าดวงไม่ดีจนเกินไป item ปลาหมึกเนี่ยมันก็จะไม่มีให้เราเนี่ยใช้งานเลยเพราะฉะนั้น skill นี้เนี่ยการทำงานของมันเลยเนี่ยไม่สามารถที่จะแสดงผลได้เต็มประสิทธิภาพผม ยกเว้น นอกจากคนในทีมจะมีเพื่อนที่เป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งครับผมก็เป็นเขาเงินใช่ไหมอันนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนหมอกให้กลายเป็นปลาหมึกได้ ถ้าเกิดว่าใครที่มีอีกสักคนหนึ่งเนี่ยมาคอยเปลี่ยน item ให้เราเนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ดึงพลังของตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยได้มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่ทีมด้วยว่าทีมของเราเนี่ยมีคนมีหรือเปล่า หรือว่าดวงของเราเนี่ยดีมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามันมาบ่อยๆ ติดบ่อยๆโหบอกได้เลยว่าความเร็วของทีมเนี่ยจะสูงปรี๊ดเลยครับผม สำหรับการใช้งานในโหมด Solo Racing ครับผม ตอนออกสตาร์ทถึงแม้ว่าจะติด cooldown สามวินาทีก็จริงครับผม แต่จังหวะที่เราเนี่ยเข้าโค้งแรกหรือว่าโค้งที่สองเนี่ยยังไงคนอื่นๆเนี่ยเขาต้องแซงกันอยู่แล้วผม เพราะจังหวะนี้เนี่ย skill มันจะทำงานแบบถี่มากๆเลยผม ถ้าเกิดว่าใครที่เก็บเลเวลเต็ม สามสิบ แล้วพอ skill เราเนี่ยทำงานเต็มปุ๊บ มันจะมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บ Turbo ได้ก่อนคนอื่น หรือมี Turbo มากกว่าคนอื่นเป็น สอง อันนั่นเองนะ เพราะ skill เนี่ยสังเกตว่ามันจะติดแบบปุ๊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 บอ่ะมันจะทำให้การสะสมของตัว N Tank ของเราเนี่ยขึ้นเร็วมาก และพอเราเนี่ยมี Turbo มากกว่าคนอื่น หนึ่งถึงสอง อันเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเวลาเนี่ยเราเข้าจังหวะทางตรงเนี่ยเราจะสามารถกด CWW ก่อนได้หรือว่ากด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ก่อนได้ นั่นเท่ากับว่าเราจะเพิ่มโอกาสในการเร่งเครื่องนำคนอื่นแบบโกงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยโกงมากในเรื่องของการใช้งานในโหมด Solo Racing ครับผม แต่สิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันผม อย่างแรกในกรณีที่เล่นแล้วเรามั่นใจว่าเราเนี่ยเป็นรถคลาส A แล้วก็เครื่องยนต์แรงเนี่ย เวลาเราออกตัวเนี่ยการันตีว่าเราเนี่ยขึ้นหน้าได้แน่นอนไม่ตกอันดับต่ำกว่านั้นเนี่ยจะทำให้สัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหมดประโยชน์ในการใช้งานไปเล็กน้อยครับผม และเกิดว่าใครที่เป็นรถคลาส B เครื่องยนต์ยังไม่แรงหรือว่าอัพไม่เต็มเนี่ยเราต้องการในจังหวะที่แซงหรือว่าเราชัวร์แน่นอนว่าเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะเปิดสตาร์ทมาเนี่ยแซงคนอื่นได้เนี่ยสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ในการใช้งานแบบโคตรๆเลยผม และสิ่งที่ต้องระวังสำหรับข้อที่สองก็คือ ในจังหวะที่ skill สัตว์เลี้ยงเด้ง skill ทำงานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนคนอื่นชน แล้วก็ไปเด้งติดกำแพงเมื่อไหร่ผม skill ที่มันทำงานเนี่ยมันจะยกเลิกทันที หรือก็คือไอตัวแต้มของเราเนี่ยที่เราได้จากการเติม boost เนี่ยมันจะหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเราก็ต้องระวังนิดนึงครับผมในจังหวะที่ skill เด้งว่าอย่าเผลอไปโดนคนอื่นชน หรือว่าเราเนี่ยอย่าไปเบียดกำแพงมากจนเกินไปนั่นเอง มาลุยเลยดีกว่าครับผม ก็เจอด่าน City สิบเอ็ด Mirror อีกแล้ว <laughs> หนึ่งในหลายด่านที่คนทั้งเกลียดทั้งชังครับผม และบางคนเขาก็ชอบมากอ่าเจอกับ Storm Knight สองคัน Shadow หนึ่งคัน ฮาดิเชียนหนึ่งคัน มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันครับผม มาดูสิ ด้านซ้ายนี่เป็น Shadow ครับผม ด้านขวาเป็นมอเตอร์ไซค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบียดได้ทั้งสองคัน <laughs> โอเค มาดู skill ดีกว่าว่าการใช้งานก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนออกสตาร์ทเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยมันค่อนข้างสูง และจังหวะที่ชุลมุนตอนออกโค้งแรกเนี่ย skill มันทำงานได้ดีมากครับผมก็มาดูดีกว่า ค่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆครับผมตามปกติ แต่เกิดว่าเราเนี่ยการันตีวิ่งนำตอนช่วงแรกอยู่แล้วเนี่ยผมว่ามันก็ skill มันก็อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย skill มันติดแบบปั๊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 บ ขอเบียดหน่อยครับ อืมโดน <laughs> เมื่อกี้อืมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจแต่มันไปแล้ว <laughs> เนี่ยแล้วพอเรามี Turbo สูงเนี่ยมันสังเกตได้ว่าเราสามารถที่จะเน้นกด CWW ได้ก่อนใช่ไหมแล้วพอไปกด CWW ก็ได้ก่อนปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าโค้งเพิ่มความเร็วได้ง่ายกว่า โอเคกด ซี ดับเบิลยู ไป ที่เหลือเนี่ยก็ค่อยๆตามมาเรื่อยๆผมก็ไม่เป็นไรค่อยๆวิ่ง ปึ๊ดอ่ะ Turbo ไปนิดนึงครับผม เติมนิดนึง จังหวะนี้เสียดายครับผมเก็บเกจไม่ทันหลอดหลอดไม่เต็ม อ่ะกด Turbo ไปหน่อย อ่ะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปแล้วกันค่อยๆเก็บเกจไปเรื่อยๆ อันนี้ผมว่าต้องรีบกดแล้วข้างหลังเขาตามมาเร็วมากเลยผมจะเน้นกด CWW เดี๋ยวไม่ทันแล้วอ่ะใช้โค้งนี้แทนนะผม กดไป Turbo ขอทิ้งระยะอีกนิดนึง ปึ๊ด โอเคเข้าโค้งนี้อือหือติดไปนิดนึง โอเคได้โอ้เสียดายหน้ารถหันช้าไปนิดนึง Turbo ไปครับผม เก็บเกียร์นิดนึง CWW ไป โอ้โหเขาตามมาจี้ๆเลยเนี่ย โอเค ซี ดับเบิลยู ไปอีกทีนึง หันหน้าซ้ายไปโอ้ชิดคอไปหน่อยอ่ะค่อยๆเก็บเกจ เนี่ยแต่นี้ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งนำหน้าเรื่อยๆอย่างเงี้ยสัตว์เลี้ยงมันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นะเพราะว่าถ้าจะใช้ให้เต็มที่เนี่ยคือเราต้องแบบอยู่ประมาณสักกลางๆหรือว่าวิ่งแซงคนอื่นนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมั่นใจในความแรงของรถแล้วก็ฝีมืออยู่แล้วผมในการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานำที่หนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ครับผม อ่ะ Turbo พุ่งไปปิดท้าย อ่ะเรียบร้อย สรุปการใช้งานของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมถ้าเปรียบเทียบสัตว์เลี้ยงตัวนี้กับสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในเกรดเดียวกันตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ดีที่สุดแล้วในการแข่งขันของ Solo Racing ด้วยความสามารถของการใช้งาน skill ที่ติดบ่อยมากและการใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นออกสตาร์ททางตรงหรือว่าตอนเข้าโค้งต่างๆเนี่ยที่จะมีโอกาสในการแซงกันเยอะเนี่ย skill เนี่ยมันค่อนข้างเห็นผลแล้วก็ชัดเจนมากจะทำให้เราเนี่ยสามารถโดดเด่นแน่นอนในการแข่งขันแบบจัดอันดับ แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับสัตว์เลี้ยงที่มีเกรดสูงกว่าก็ต้องยอมรับว่าสัตว์เลี้ยงที่หายากกว่าเนี่ยหรือว่าใช้เพชรที่มากกว่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าอยู่แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยใครที่มีคูปองเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ผมเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถเก็บสะสมแล้วก็ใช้งานกันได้แน่นอน คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ล่าสุด เหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ